จะเริ่มยัง
เนี่ยเริ่มแล้วเนี่ย
<laughs> หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ครับ ก็วันนี้เรามาจั่วหัวว่า
อ่า
แว่นตาเลนส์โปรเกรสซีฟ
อ่า
มองใกล้มองไกลใช้ยังไง
ใช้ยังไงนั่นเองอ่า
นะครับนี่คือแว่นตาเลนส์โปรเกรสซีฟนะ
ลักษณะเด่นคือ
ก็คือ นี่ครับ มองไกลมองกลาง
อ่า
มองใกล้ใช้ยังไง
อ่า
ก็คือถ้าลักษณะว่าคุณลูกค้าเนี่ย ใส่มองตรงๆ
อืมมองตรง
มองตรงๆ ก็จะใช้สำหรับการมองไกล แต่ถ้าจะอ่านหนังสือ ถ้าก้มหน้ามาอย่างนี้ มองไม่เห็นแน่นอน
ๆมองไม่เห็น
เพราะว่า เราจะใช้ตรงพื้นที่มองไกลตรงนี้ไปอ่านใกล้
เราใช้ส่วนมอง อืม
ไม่ได้นะครับเราจะต้องเหลือบตามอง
ถูกใช่ค่ะ
โดยใช้วิธีการเหลือบตาลงล่างครับ ถึงจะเห็นพื้นที่ด้านล่างอย่างนี้
อืม
นะครับ และที่สำคัญเลนส์โปรเกรสซีฟจะใช้งานได้ดีนั้น
ใช่ค่ะ
จะต้องเป็นเลนส์โปรเกรสซีฟที่ออกแบบเฉพาะบุคคล
ส่วนบุคคลใช่ถูกต้องค่ะ
ใช่ครับมันจะมี ค่า camfo หรือค่าเอียงของหน้าแว่น
อืม ใช่ อ่าโอ้
ทำไมถึงต้องเอียงทำไมถึงต้องเอียง เพราะว่ามุมอ่านหนังสือตรงนี้มันจะถูกเก็บไว้ติดแก้ม
อืม อ่าใช
รองรับสรี่ระตาที่จะเหลือบลงมาด้านล่างนี้
อ่า โอเค
ใช่ไหมใช่ไหม่ใช่ไหม
ใช ใช่ถูกต้องค่ะ
นะครับ แล้วก็เลนส์โปรเกรสซีฟที่ดีนั้นจะต้องถูกการวัดสายตาเสมอ
ใช่ค่ะตรวจวัดสายตาด้วยนักทัศนมาตรนั่นเองค่ะ
นักทัศนมาตร ไปดูกัน